สวัสดีครับผมเพชรพระโรจน์สวัสดีซี่สู้ผู้สุคน เป็นยังไงเนาะพี่น้องเฮาเมื่อคืนนี่ลาวพัฒนาโชคหมานกันมาเนาะ เลขบนมันออก ห้าหนึ่งสี่เลขล่างออกห้าห้า พี่น้องโชคหมานกันมาเนาะ อ่ะพี่น้องท่านใดโชคดีโชคหมานกะ ดีใจนำ เมื่อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของ เซียนกรุงเทพวันศุกร์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกหก มื้อนี้ รับรัฐบาลไทย มื้ออื่นแม่นลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะของเซียนกรุงเทพบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนกรุงเทพงวดนี้หลุดทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่ หลุดเนาะพี่น้องหลุดตัวกันตัวร่องก็คือหาสองกับบ่เข้า หลุดพี่น้องหลุดเซียนกรุงเทพหลุด เอาขอโทษขออภัย เมื่อคืนนี่ก็หลุดหลายสำนัก ก็เขาบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะเขาบ่หลายสำนัก ก็ เลขเขาเมื่อคืนก็แม่นของพ่อแต้มของเซียนหน้าดีของปูหาเจ็ดแปด เลขที่เขาเมื่อคืนนี่ก็เลยหลุดกันเป็นแถบๆ เนาะมื้อนี้เขาก็มาตามของเซียนกรุงเทพ เลขก็มีเขาไม่หลุดก็บ่ว่ากัน วันศุกร์ สิบเจ็ด หกหก ลาวพัฒนา เซียน เซียนกรุงเทพ ส่วนบน บนนี้ บนวิ่งลูด หนึ่ง บนวิ่งลูดหนึ่งกับศูนย์ ของเซียนกรุงเทพเพิ่นที่บ่มีเลข ที่บ่มีตัวเน้นนะพี่น้องเลขวิ่งลูดเพิ่นที่บ่มีตัวเน้นให้ ส่วนจับคู่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หกคู่ บนหกคู่ ส่วนตัวเน้นบน เพื่อนเน้นให้ หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งอันนี้คือเน้นบนนะพี่น้องอันนี้เน้นบน อันนี้เน้นบน ล่าง ล่างวิ่งลูด เอา ล่างวิ่งลูดตัวเดียวกับบน ล่างกับศูนย์หนึ่ง บนนุ่งศูนย์ล่างศูนย์หนึ่ง ส่วนจับคู่ล่าง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ส่วนตัวเน้น ส่วนตัวเน้น เน้นสี่คู่ เน้นสี่คู่ในขอบนี่พี่น้องในตารางนี่นะ เน้นสี่คู่ วันศุกร์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกหกลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ ส่วนบนนะวิ่งลูดหนึ่งกับศูนย์ ส่วนจับคู่กับหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ตัวเด่น หกศูนย์เจ็ดศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง อันนี้คือตัวเด่นบน ล่าง ศูนย์กับหนึ่ง วิ่งลูดศูนย์กับหนึ่ง บนล่างตัวเดียวกัน ส่วนจับคู่กับสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ตัวเด่น สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักกระจัดคัดกระพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เอา ขอบคุณเซียนกรุงเทพที่ให้แนวทางลาวพัฒนามากันต่องวด รับจากรัฐบาลไทยครับ มื้อนี้รัฐบาลไทยมื้ออื่นก็แม่นลาวพัฒนาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอนะครับเด้อมักกระจัดขัดกระพาน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางก็ขอให้พี่น้องเฮา โชคๆมันๆเรื่อยๆเฮง สู่ผู้สู่คนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยสำหรับคลิปนี้เพจพารวยสวัสดีครับผม